คือพรรคก้าวไกลเรามีจุดประสงค์ที่จะทำงานให้ได้เต็มที่มากที่สุดเพื่อให้ผลประโยชน์ตกที่ประชาชนมากที่สุดถ้าเกิดเขามองเราเป็นศัตรูนั่นก็แปลว่าเขามองว่าผลประโยชน์ของประชาชนไม่ใช่ที่ตั้งของการทำงานของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเกลียดไม่ผมไม่ได้ไม่ได้มีอะไรกับอคติอะไรกับทหารนะครับแต่ว่าผมเกลียดผู้ที่ทำรัฐประหารเกลียดคนที่มาปฏิวัติเกลียดคนที่มาฉีกรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชนถ้าส่วนตัวผมผมผมพูดตรงๆเลยผมไม่ให้อภัยเพราะผมรู้สึกว่ามีการสูญเสียมากมายในขณะที่เขากำลังทำรัฐประหารเนี่ยรัฐธรรมนูญถ้าเป็นฉบับเก่าในปีห้าสิบเราจะเห็นว่ามีการคุ้มครองเรื่องสิทธิทางสิ่งแวดล้อมอย่างชัดเจนแต่ว่าในปีหกสิบมาก็ไม่มีเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องกำหนดตั้งแต่กฎหมายที่ลำดับศักดิ์สูงสุดของประเทศนั่นก็คือรัฐธรรมนูญเลย เราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะเป็นฝ่ายค้านที่จะค้านซะทุกเรื่อง เรามีหน้าที่สนับสนุนการทำงานของรัฐบาลด้วยให้เกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุด เอาจุดเริ่มต้นของการเมืองเลยมันเป็นจุดที่เริ่มจากการทำงานก่อนก็คือตอนนั้นผมก็จบวิศวกรโครงสร้างนะครับแล้วก็มาอยู่กลับบ้านมาสักพักหนึ่งแล้วก็มีผู้นำชุมชนเขามาขอให้ช่วยทำโครงการหนึ่งให้โครงการนั้นจะเป็นประมาณสิ้นปีหกสิบเอ็ดนะครับเป็นชื่อโครงการที่ชื่อว่าไทยนิยมยั่งยืน และระหว่างทำโครงการนั้นเนี่ยเราก็ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาเยอะมากเราก็ได้เห็นการทำงานของภาครัฐในณขณะนั้นว่ามีจุดไหนที่มันมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นแล้วในยุคปัจจุบันพอเราเห็นปัญหาต่างๆแล้วเราข้ามผ่านปัญหานั้นมาได้ทำให้ประชาชนในชุมชนนั้นได้โครงการที่ดีตอนนั้นเป็นโครงการเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งให้กับผู้สูงวัยนะครับพอโครงการนั้นแล้วเสร็จ เราก็ทุกครั้งที่เราขับผ่านเราก็จะเห็นคนใช้ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเพราะว่าก็ทำมีหลังคาแล้วก็มี ไฟแสงสว่างแบบโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็เห็นประชาชนใช้แล้วก็มีรอยยิ้มมีความสุขเราก็คิดในใจโอ้ถ้าเกิดเราทำโครงการที่มันแค่นี้โครงการเล็กๆแค่นี้แล้วเราเราเห็นเขามีความสุขแล้วเราได้รับความสุขกลับมาที่มันเยอะขนาดนี้เรายัง happy ขนาดนี้มันเติมเต็มเรามากเราก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถทำโครงการที่มันใหญ่กว่านี้ได้และทำให้ประชาชนมีความสุขได้เราก็จะได้รับความสุขที่มันมากขึ้นเช่นกันอันนี้คือจุดเริ่มต้นทางการเมืองครับ ต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนครับสาเหตุหลักของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันสูงกว่ามาตรฐานในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็คือหนึ่งก่อนก็คือเรื่องของหมอกควันข้ามแดนสองก็คือเรื่องของไฟป่าแล้วก็สามเรื่องของการจัดการการเผาภายในประเทศไทย เราเริ่มเรื่องแรกกันก่อนนั่นก็คือหมอกควันข้ามแดน หมอกควันข้ามแดนตรงนี้เรายังไม่ได้มีกฎหมายอะไรที่บังคับใช้ชัดเจนและเรามีข้อตกลงอาเซียนอยู่ข้อตกลงอาเซียนว่าด้วยมลพิษหมอกควันข้ามแดนอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าประเทศเราก็ไม่ได้หยิบตรงนี้มาใช้ประโยชน์ให้จริงจังทั้งที่ปัญหานี้มันเกิดมาสิบปีเรามีข้อตกลงนี้มาทำไมเราไม่เคยหยิบตรงนี้มาใช้ให้มันจริงจังในข้อตกลงนี้มันมีการระบุชัดเจนนะครับถึงว่าเราสามารถตั้งศูนย์ประสานงานเรื่องของหมอกควันข้ามแดนที่ปัญหานั้นๆได้แต่ว่าทำไมภาคเหนือเราที่เจอมาเป็นสิบปีทำไมไม่มีการตั้งตรงนี้ทำไมประเทศไทยถึงไม่เริ่มทำตรงนี้ล่ะแล้วก็เรียกประเทศสมาชิกมาหารือแนวทางแก้ไขร่วมกัน แล้วก็อย่างของสิงคโปร์เขาก็จะมีพรบหมอกควันข้ามแดนแต่ของไทยทำไมเราไม่เคยจะมีพรบหรือกฎหมายใดๆเลยเพราะฉะนั้นมันต้องแก้ไขปัญหาที่เรื่องของกฎหมายแล้วก็ข้อตกลงต่างๆด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันก็คือรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญถ้าเป็นฉบับเก่าในปีห้าสิบเราจะเห็นว่ามีการคุ้มครองเรื่องสิทธิทางสิ่งแวดล้อมอย่างชัดเจนแต่ว่าในปีหกสิบมาก็ไม่มีเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องกำหนดตั้งแต่กฎหมายที่ลำดับศักดิ์สูงสุดของประเทศนั่นก็คือรัฐธรรมนูญเลย สองก็จะเป็นเรื่องของไฟป่าที่ แน่นอนมันมีการมันเกิดไฟป่าขึ้นทุกปีในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยพื้นที่ไฟป่าขนาดใหญ่พื้นที่ไฟป่าซ้ำซากที่เกิดขึ้นประจำทุกปีแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีมาตรการใดๆที่พร้อมรับมือเลยหนำซ้ำ คนที่ลงไปดับส่วนมากก็จะเป็นอาสาเป็นประชาชน เป็นเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีอุปกรณ์และไม่มีงบประมาณเพียงพอในการที่จะป้องกันชีวิตของเขาเองด้วยซ้ำไป พอผมเองเนี่ยลงพื้นที่ตรงนี้มามาแทบจะทุกปีเห็นการดับไฟของเจ้าหน้าที่แล้วก็เคยไปดับไฟกับเจ้าหน้าที่ด้วยซึ่งมองแล้วคือเขาไม่ได้มีอุปกรณ์ใดๆที่ป้องกันชีวิตของพวกเขาเลยอันนี้เราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยการวางแผนบริหารจัดการไฟป่าให้มันดีกว่านี้แล้วก็กระจายงบประมาณให้กับตำบลที่เกิดไฟป่าบ่อยแล้วก็ไฟป่าซ้ำซากแบบนี้ครับให้มันทั่วถึงมากกว่านี้ไม่ใช่ว่ากระจุกอยู่ที่ส่วนกลางแต่ว่าแต่ละจุดไม่ได้เลยเลยเพราะฉะนั้นการกระจายงบประมาณนี่สำคัญแล้วก็การนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ตรงนี้จะช่วยได้เยอะเพราะว่าปัจจุบันพอเรางบประมาณไปไม่ถึงตำบลนั้นๆจะมาทำเทคโนโลยีจะมาใช้ภาพถ่ายทางดาวเทียมมาติดตามการทำแนวกันไฟเพื่อจะมาพอดพิกัดว่าเขาทำแนวกันไฟตรงไหนไปแล้วบ้างเกิดไฟป่าขึ้นมาจุดนี้เขาจะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูที่จุดไหนก่อนเนี้ยเขาก็ทำไม่ได้เพราะเขาไม่มีงบประมาณในการที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขกันทั้งระบบ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเผา ในประเทศการเผาเรื่องการเกษตรในประเทศเนี่ยนะครับอันนี้เราก็ต้องมีมาตรการที่จะลดการเผาให้กับเกษตรกรด้วยรัฐอาจจะสนับสนุนเป็นเครื่องจักรที่จะใช้ในการฝังกลบเพื่อให้ทำปุ๋ยจากซังข้าวซังข้าวโพดทั้งหลายแทนที่จะเผาก็เอาตัวนี้มาทำเป็นปุ๋ยหรือว่าจัดงบสนับสนุนไปเลยให้เกษตรกรที่พร้อมที่จะนำวัสดุตัวนี้มาแปรรูปเป็นสินค้าใหม่คล้ายๆกับงบตั้งตัวหรืองบสร้างตัวครับให้เขามีงบในการทำธุรกิจใหม่ของเขาที่แปรรูปจากสินค้าที่แทนที่จะเผาเราก็เอาซังข้าวโพดมาทำเป็นเป็น corn board corn board ในอเมริกาก็คือเป็นคล้ายๆกับแผ่นยิปซัมไม้บอร์ดยิปซัมเนี่ยครับแต่ว่าเราเอามาเคลือบสารกันไฟทำให้มันแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ใช้แทนยิปซัมไปเลยแบบนี้ก็ได้แต่ว่าเราก็ไม่เคยมีการผลักดันตรงนี้จริงจัง มองอย่างนั้นก็ไม่ได้เป็นการผิดเพราะว่ามันมีคดีความที่ประชาชนภาคเหนือไปฟ้องร้องต่อศาลปกครองว่าคุณประยุทธ์ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ในการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งศาลก็รับฟ้องด้วยเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยในพรบสิ่งแวดล้อมทางจะมีคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติอยู่ซึ่งในตามพรบเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็จะนั่งเป็นประธานกรรมการได้หรือจะมอบหมายให้คนอื่นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีหน้าที่ดูแลหลักนั่นก็คือนายกรัฐมนตรีแต่ว่าในชุดที่แล้วเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีแกก็มอบหมายให้กับรองนั่นก็คือคุณประวิตรวงษ์สุวรรณ อืมตรงนี้ผมไม่ได้ไม่ได้หมายนะแล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรกับ การมองแบบนี้มากนักคือพรรคก้าวไกลเรามีจุดประสงค์ที่จะทำงานให้ได้เต็มที่มากที่สุดเพื่อให้ผลประโยชน์ตกที่ประชาชนมากที่สุดถ้าเกิดเขามองเราเป็นศัตรูนั่นก็แปลว่าเขามองว่าผลประโยชน์ของประชาชนไม่ใช่ที่ตั้งของการทำงานของเขานั่นเอง ศัตรูของผมก็คือเรื่องของ ใครก็ตามที่จะมาแทรกแซงประชาธิปไตยนั่นคือศัตรูของผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่เราเข้ามายืนตรงนี้เป็นผู้แทนของประชาชน หนึ่งแสนหกหมื่น คนเนี่ยในพื้นที่ของผมสองอำเภอเนี่ยผมต้องพิทักษ์ประชาธิปไตยให้ได้เต็มที่มากที่สุดและสิ่งที่ผม ใช้คำว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมรังเกียจมากที่สุดเลยแล้วกันนั่นก็คือการรัฐประหารคือการฉีกประชาธิปไตย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยในเมื่อประเทศเศรษฐกิจมันกำลังเจริญเติบโตประชาธิปไตยของเรามันกำลังจะเบ่งบานแต่ว่ามันมีมันมีอยู่สิ่งเดียวตลอดที่มาขัดขวางมันนั่นก็คือการรัฐประหารนั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเกลียดไม่ผมไม่ได้ไม่ได้มีอะไรกับอคติอะไรกับทหารนะครับแต่ว่าผมเกลียดผู้ที่ทำรัฐประหารเกลียดคนที่มาปฏิวัติเกลียดคนที่มาฉีกรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ประชาชนที่ไม่ได้เอื้อกับประชาชนและก็พูดกันตรงๆก็คือไม่ใช่ประชาธิปไตยเต็มใบ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชนถ้าส่วนตัวผมผมผมพูดตรงๆเลยผมไม่ให้อภัยเพราะผมรู้สึกว่ามีการสูญเสียมากมายในระหว่างที่ในในขณะที่เขากำลังทำรัฐประหารเนี่ยมันมีการสูญเสียเยอะมากทั้งทั้งชีวิตคน ทั้งในเรื่องของกิจการที่สูญเสียไปแล้วก็เรื่องของที่เรายังไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือการฆ่าตัวตายจากสาเหตุเหล่านี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมไม่ผมไม่สามารถให้อภัยได้แต่ทีนี้ก็ต้องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราไม่ได้ทำงานโดยขึ้นกับความประสงค์ของผมผมขึ้นกับความประสงค์ของประชาชน เพราะฉะนั้นการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาจะเป็นในทิศทางไหนนั่นอยู่ที่ประชาชนว่าเขาเห็นชอบแบบไหนมากกว่าครับ โอ้เขาผิดหวังมากนะครับบางคนเนี่ยผมกังวลด้วยซ้ำไป แรกๆเนี่ยกังวลเลยเพราะว่าหลายๆคนพูดว่าต่อไปก็ไม่ต้องเลือกตั้งมาแล้ว ไม่ต้องไปแล้วเลือกตั้งเลือกมาคนที่ชนะก็ไม่ได้เป็นนายก แล้วเลือกตั้งไปทำไมประชาชนเลือกมาแล้วคุณก็มาบอกว่าพรรคที่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยไม่ใช่อันดับหนึ่งแต่เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดที่เป็นผสมกันสิบพรรคอย่างเงี้ยมันก็แล้วหลักการอยู่ตรงไหนถูกไหมครับเราได้อันดับหนึ่งแท้ๆแต่เรากลายเป็นพรรคอันดับสองพรรคอันดับสามไปอีกเนี่ยครับเพราะฉะนั้นประชาชนก็หมดศรัทธาในความเลือกตั้งแต่ว่าแน่นอนครับนี่ก็คือหน้าที่ของพรรคก้าวไกลเราเป็นพรรคอันดับหนึ่ง เราเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่มีสสมากที่สุด เราได้โอกาสทำงานตรงนี้มาแล้วได้รับความไว้วางจนวางใจจากประชาชนมาแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือทำงานเต็มที่ให้มากที่สุดให้เขาเห็นว่าเราพร้อมที่จะเป็นรัฐบาลขนาดไหน เราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะเป็นฝ่ายค้านที่จะค้านซะทุกเรื่อง เรามีหน้าที่สนับสนุนการทำงานของรัฐบาลด้วยให้เกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุด แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันเป็นประโยชน์ที่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งครับ ความหวังแรก ความหวังแรกในสี่ปีนี้ตอนแรกเนี่ยแรกสุดมันก็มีความหวังนิดอย่างสักเล็กน้อยว่าการแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยจะมีอะไรที่จับต้องได้แล้วก็มีตัวเลขที่สามารถวัดค่าผลงานของรัฐบาลได้แต่ว่าก็น่าผิดหวังว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมเลยด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นสี่ปีนี้สิ่งที่เรามั่นใจว่าเราสามารถทำงานหนักให้ประชาชนเห็นได้นั่นก็คือการทำงานที่แตกต่างจากการเมืองในอดีตที่พวกเขาเคยเห็นแล้วก็การให้พรรคการเมือง มีเจ้าของเป็นประชาชนอย่างแท้จริงให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับพรรคการเมืองให้ได้มากที่สุด แล้วก็ในสี่ปีนี้เราก็ เราไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่ว่าเราก็จะมีการยื่นพรบยื่นการแก้ไขกฎหมายต่างๆให้มันเป็นธรรมแล้วก็ให้แก้ไขปัญหาประชาชนให้ได้เต็มที่มากที่สุด เราจะยื่นกฎหมายที่โอ้โหรอดูเลยครับสี่ปีนี้ผมเชื่อมั่นว่าจะมีกฎหมายที่พรรคก้าวไกลยื่นแล้วก็ Impact กับสังคมมากแน่นอนแล้วก็ สี่ปีนี้ผมก็หวังว่าเราจะได้ขับเคลื่อน การแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ในเชียงใหม่หรือว่าในเรื่องของการยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้กับประเทศไทยให้เยาวชนมีโอกาสในการเลือกทางเดินชีวิตของพวกเขาให้มากขึ้นนี่เป็นสิ่งที่เราจะผลักดันให้ได้ในนามของฝ่ายค้าน เชิงรุกครับ เรามีความหวังที่จะเห็นประเทศนี้มีประชาธิปไตยที่เต็มใบ แล้วก็ให้ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศประชาชนมีมีอำนาจสูงสุดของประเทศอย่างแท้จริง การเลือกตั้งทุกครั้งมันศักดิ์สิทธิ์มากครับเราเสียงบประมาณกับการเลือกตั้งไปเยอะมากเรามีประชาชนมาเลือกตั้งแต่ละปีเนี่ยท่วมท้นมากขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ตัวเลขตรงนี้มันเพิ่มขึ้นด้วยการให้ประชาชนกลับมาศรัทธาในการเลือกตั้งมากขึ้นกว่าเดิมนี่คือหน้าที่ของพวกเราในการพิทักษ์ประชาธิปไตยครับ